จะลองเสียบสายชาร์จให้ดูนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันดับแรกนะครับ ทุกท่านจะต้องไปโหลดแอปตัวนี้มานะ Charging Animation ตรงนี้นะครับผม เข้าไปที่ App Store นะครับ ตัวนี้ พิมพ์ค้นหาคำว่า Charging นะครับ CHARGING นี่ครับ Charging Animation นะครับ กดเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอกับตัวนี้นะครับผม ภาพเคลื่อนไหวการชาร์จโหลดแอปนี้มาเลยนะครับ ตัวนี้ โหลดเสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Animation ภาพต่างๆนะครับผม ลองเปิดดูตัวแรก อันนี้ก็จะเป็นรูปแบตเตอรี่นะครับผม ที่จะขึ้นมานะ เวลาชาร์จมันก็จะขึ้น ตัวเลขวิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นรูป Animation นะครับ กดกลับไปตรงนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับผมว่าจะตั้งได้อย่างไรนะ ออกไปก่อนนะครับ ไปที่ คำสั่งลัดตรงนี้นะครับผม ไปที่คำสั่งลัดนะครับ เสร็จแล้วมาตรงล่างนี้นะครับผม การทำงานอัตโนมัติ กดเข้าไปนะครับ ไปตรงนี้สร้างการทำงานอัตโนมัติ ส่วนบุคคลนะครับ เสร็จแล้วก็ลูดขึ้นไปครับ ไปหาคำว่าที่ชาร์จนี่นะครับผม รูปสีเขียวๆนี่ตรงนี้ กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกตัวนี้เลยนะ เชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะครับผม กดถัดไป กดเพิ่มการทำงาน กดที่แอปนี่นะครับผม รูปตรงนี้นะ สีน้ำเงิน กดเข้าไปนะครับ ไปเลือกหาแอปอยู่นี่นะครับผม ไอคอนนี้นะครับ สีดำ แล้วก็โลโก้สีเขียวๆอย่างนี้นะ Charging Animation ครับ กดเข้าไป1ครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ตรงนี้ทีหนึ่ง มันก็จะเข้าไปอยู่ในนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไป กดถัดไปเสร็จแล้ว ตรงนี้ให้เอาออกทุกครั้งนะครับผม ถามก่อนสั่งทำงาน ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าให้เราเอาออกนะ มันจะได้ไม่ต้องมาถามเราเวลาเราเสียบสายชาร์จแบตนะครับผม ไม่งั้นมันจะถามทุกครั้งนะ เราจะให้มันทำงานอัตโนมัตินะครับ เราตรงนี้ออกไปเลย แบบนี้นะครับ ไม่ต้องถามอีกนี่แบบนี้ แล้วก็กดเสร็จสิ้น แค่นี้ครับผม ต่อมาเราไปที่แอปของมันครับ Charging Animation ครับ เพื่อไปเลือกภาพที่เราต้องการนะ เอาภาพไหนดีล่ะ เดี๋ยวผมเอาเป็น ภาพนี้กันนะ นี่สาวๆน่าชอบนะนี่ เอารูปนี้แล้วกัน
哎呀，乐乐的休息一下吧，楼梯没电了。
เขาก็มีเพลงด้วยนะครับผม
哎呀，乐乐的休息一下吧，楼梯没电了。哎呀，乐乐的休息一下吧，楼梯没电了。
สมมติว่าผมโอเคกับ Animation แล้วก็เสียงนี้ผมก็จะกดตรงนี้ Apply นะครับผม แล้วก็กดโอเคนะครับ เขาจะให้ดู นี่โฆษณามันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ จบเราก็กดกากบาทตรงนี้นะครับ ออกไปปึ๊บ ระบบก็จะขึ้นบอกว่า set successful นะครับ charging your phone นะครับ ก็คือ set up เรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จแล้วกดโอเคออกไปนะครับ แค่นี้นะครับแล้วลอง เดี๋ยวเราจะลองออกไปหน้าจอนะครับ แล้วเราก็ลองเสียบ สายชาร์จนี่นะครับ ผมจะลองเสียบสายชาร์จให้ดูนะ จะมาแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะดับไปนะครับ เดี๋ยวลองถอดเสียบใหม่ให้ดูนะครับปึ๊บ แล้วก็เสียบใหม่ มันก็จะดูเท่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม เพราะว่ารอบนี้เนี่ยมันจะมีทั้งภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เสียงด้วยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเลขนะเห็นไหม ข้างบนก็จะเป็นเลขแบตเตอรี่นะครับกำลังชาร์จเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ ตัวเลขมันจะวิ่งขึ้นแบบนี้แหละ สำหรับวิธีการยกเลิกนะครับ เสียงชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ผมมีถามเข้ามาตั้งแต่เวอร์ชั่นที่แล้วนะ ที่ผมได้ทำรีวิววิธีการทำเสียงชาร์จแบตเอาไว้นะครับผม สำหรับวิธีการยกเลิกคำสั่งลัดนะครับ หรือว่าวิธีการยกเลิกเสียงชาร์จแบตนะครับผมให้เข้าไปที่คำสั่งลัดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าคำสั่งลัดนะครับ ให้มาเลือกตรงนี้การทำงานอัตโนมัตินะ ตรงนี้มันจะเป็นแหล่งรวมของคำสั่งลัดที่เราได้ตั้งค่าไว้ทั้งหมดนะครับผมสำหรับตรงนี้นะเนี่ยที่ผมตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเป็นการทำเสียงชาร์จแบตแบบมีภาพ Animation ด้วยนะรอบนี้ แต่อันนี้ผมจะทำให้ดูว่าวิธีการยกเลิกทำยังไงนะครับผม สำหรับวิธีการยกเลิกอันแรกนะ กดเข้าไปครับ ถ้าเราต้องการให้มันหยุดทำงานเฉยๆนะครับ ไม่ใช่การลบทิ้งนะ ก็มากดตรงนี้นะครับ ปิดใช้งานการทำงานอัตโนมัตินี้นะครับ ปิดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ เสร็จสิ้นปุ๊บนะครับ แค่นี้นะครับคำสั่งอัตโนมัติตรงนี้ก็จะไม่ทำงานแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองเสียบสายชาร์จแบตให้ดูนะ นะครับผม ตอนนี้เครื่องก็จะชาร์จแบตแบบปกตินะครับ ก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรตามหลังมานะครับผม แต่ถ้าเราต้องการให้มันกลับมาทำงานอีกครั้งเราก็กลับไปที่ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเปิดขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กดเสร็จสิ้น ลองเสียบ ครับ คำสั่งลัดมันก็จะทำงานเหมือนเดิม นะครับ แต่สำหรับบางท่านนะครับ ถามเข้ามาว่าต้องการลบทิ้งเลยนะ ไม่ต้องการแล้วครับสั่งลัดแบบนี้นะครับผม ก็ให้เข้ามาตรงนี้นะครับ เหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็รูด แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะเจอกับคำว่าลบนะครับผม เราก็กดลบไปเลยครับปึ๊บ แค่นี้ครับ คำสั่งลัดตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับผม แค่นี้ก็จะไม่มีคำสั่งลัดอะไร ให้กวนใจอีกต่อไปนะครับผม นี่ลองเสียบให้ดู นะครับผมคำสั่งลัดต่างๆ ก็จะถูกยกเลิกไปหมดเลยนะครับโอเคถ้าเกิดใครมีคำสั่งลัดประมาณ 4-5 คำสั่งลัดนะครับ ก็สามารถที่จะยกเลิกแบบเมื่อสักครู่ได้นะครับ กดไปทีละอันทีละอันเลยนะ มันก็จะลบทิ้งไปทีละอันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็หวังว่าจะถูกใจนะสำหรับคลิปนี้นะครับผม มันมีให้เลือกภาพเยอะแยะมากเลยนะ เนี่ยมีภาพน่ารักน่ารักให้เลือกเยอะแยะมากเลยนะครับ ลองเลือกใช้กันได้ดูนะครับผม มีเลือกเยอะจริงๆนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับผม Charging Animation นั่นเองนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ